สวัสดีครับมื้อนี้พบกับช่องเป้น้ำ channel นะครับมื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสนะครับก็มาซ่อมรถนะครับ รถเกี่ยวครับมื้อนี้ ช่างอาร์มนะครับ ครับช่างอาร์มนะครับ
มาไล่ทีมครับ
มาไล่ทีมนะครับกำลังเฮ็ดนะครับ ลูกปืนแตกนะครับลูกปืนล้อนำนะครับ
ปืนรอนำ
แตกเบิดสองโตนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เสียเวลาหลายอยู่เติบอยู่นะครับ ก็
สาก
ไปซื้ออะไรนะครับ พวกลูกปืนเอียงโอลิงแล้วก็ ซีดนะครับ
แวน
มาประมาณ300 กว่าบาทนะครับ
นี่ เศษซาก
นี่ครับเศษซากตัวมันแตกนะครับ
ยับจะนำไป
นี่เปลี่ยนเองเลยนะครับช่างอาร์มเปลี่ยนเองเลยเฮ็ดนำกันครับ กะทิ
อยู่บ่ด่ะ
<laughs> อยู่
อยู่
กะสีเข่งเข่งยังก็
กิงแท็ก
เข่งแท็กนะครับ
อันหยาน
มันหยานนะครับ เมื่อวานนี้เกี่ยวนะครับ เกี่ยวได้7-8ไร่นะครับ กับฝนมาก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับ เอีย
มื้อนี้เราก็สิเฮ็ดให้มันสมบูรณ์เลยนะครับ
แน่นเปี้ย
สุดยอดเลย
คือหลวมเฮ้ย
ฮะ
คือยังหลวมอยู่
มันบ่แน่นเด้
มันหลวมอันนี้มันนี่มันหลวมอันนี้มันกิ่ว
บ่ต่อเข้าไปจำๆแล้วบ่นะ
จำแล้วแต่อันนี้มันกิ่วของเขาตัวนี้มันใส่งานมาเฮิงนะแต่ว่าลูกปืนมันยังแน่นอยู่แต่ว่าขอบลูกปืนกับอันนี้มันกิ่ว
โอ้
ตัวนี้มัน
ใส่โอลิงแล้วบ่
อย่างเดี๋ยวขอบคันก่อน
เอาแน่นๆนะครับช่างอาม
รับโทรศัพท์ไปนะ
ครับ
30 บาทเอง มันอยู่หลอกเลยวะ
โมเมนอยู่ไหนวะคืออยู่ไส
นี่อยู่หลอกนี่
นี่ครับช่างอาร์มครับ
จักแม่นบ่แม่น
นะครับ
ตัวแบบ จักคิวบ่อยู่
กำลังจีเสร็จสิ้นนะครับ
จักคิวบ่อยู่ แกนรวมแล้ว
ไออาร์ม channel กำลัง เอากิฟใส่นะครับ
โอ้ย
เอาหนีผมเลยบ่นี่
บ่ได้ดอก เมื่อการนี่ดอกมีแต่เจระบี
ครับ
เอีย
มื้อนี้ก็สิไปเกี่ยวหม่องเก่านะครับ เพราะว่ามื้อวานนี้ฝนตก
ครับ แต่จักสิอยู่บ่อยู่นะครับ
ต่อเข้าไปเลยครับ
ต่อไปเดี๋ยว
นั่นๆนะครับ
มันจะดู อยู่แล้ว มันอยู่แล้วอยู่ฝั่งนี้ล่ะ
มันอยู่ไหนอยู่นี่วะคือจำ อันนี้ไปอยู่
น็อตมันเป็นต่อดีกว่า <coughs> เบิ่งไว้เลยครับใครมีรถเกี่ยวอย่าหัดแท้ๆ
ใครมีรถเกี่ยวกับซ่อมมือละอย่างสองอย่างนะครับซ่อมไปเรื่อยๆ
อู้แน่น
มันบ่ได้ใส่อันนี้บ่จักมันจะบ่แน่นมาก
โอเค ต่อไปเราจะเอานี้ใส่ไปเอาโซ่แน็กอยู่หันไหมนะโซ่ได้กูอยากนั่นบอกครบ10 นาที
ครับนี่เฮาก็สิมาเอาโซแน็กนะครับ ครับเฮาก็จับโซแน็กนะครับ เฮาก็สิย่างด้วยขาขวาก่อนนะครับ <laughs> อธิบายทุกมุม
คืออะไร
ครับเฮาก็สิวางโซแน็กนะครับ
พวกผมกับบ่ค่อยมีสาระหรอกครับ พอเฮ็ดได้บ่แม่นว่าเก่งแฮง
นะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง เซ็ตออกก่อน
มื้อนี้ก็แดดดีนะครับพ่อแม่พี่น้องไผจากจ้างรถเกี่ยวก็มาเด้อ
อยู่ไสล่ะ
เฮือนพญโสภณานะครับ
อยู่ไสครับ
<laughs> อยู่บ้านจันไดครับ
อยู่บนนะครับ อำเภอศรีเชียงใหม่นะครับผม สุนัข
ครับเราจะทำการฉีดโซแน็กนะครับ เพื่อให้มันเข้าง่ายนะครับ มื้อนี้ก็ซ่อมรถนะครับเบิดมื้อ หรือว่าบ่เบิดก็ได้
เที่ยงเขาจังสิไปครับพอดีเขาไปเดี๋ยวเขาสิกินข้าวเที่ยงเลย
แม่นครับ เป็นความคิดที่ฉลาดมาก
<laughs> เออจะนับ เดี๋ยวเร็วๆนี้พอกันกับของสติกเกอร์นะครับทีมงานซอไพวันรถเกี่ยว
นี่ครับเราก็จะติดสติกเกอร์ใส่นี่ ใส่ทางหลังนี่นะครับ
มีบ่ได้วะอาจารย์ ก็ต้อง ยับตัวนี้เขาก่อนว่ะ
ครับ จานอาร์มกำลังเค็งแท็กนะครับ กะเค็งยากเติบอยู่นะครับเพราะว่าต้องใส่แห้งหลาย ปัญหานี้บ่แม่นปัญหาสำหรับไอ้อาร์มนะครับเพราะว่า
โอ้ย
ตัวใหญ่นะครับแห้งหลายนะครับ
จะนับ
ครับ ผมนี่ยกประแจเรือนนี่ก็เมื่อยแล้วนะครับนี่เพิ่นบ่เมื่อยเลย
ไม่กันครับแต่บอกว่าไดครับ
ครับเรากำลังเก่งแท็กนะครับ
เก่งวะ
กล้องอาจสิสั่นนะครับก็ขออภัยไว้นำเด้อครับ ก็
ลืมขาตั้งของมา
บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ
อีอะ เข่งบ่ เข่งกว่าเก่าบ่ อีอะ
เอาอีกบ่
อีกเนี่ยลองเก่ามันอยู่ไสวะ เว้าได้เว้ยก้าวเลย
เบิ่ง ตามร่อง
อ่อนเข่งอันนี้ก็บ่มีแฮะ
เข่งบ่ส่ำกันมันจะเลี้ยวเองอยู่บ่นี่
บ่
บ่เป็นหยังเนาะ
บ่เกี่ยว ก็พยายามมันทำกัน
ครับเราก็สิมาเบิ่ง แท็กข้างนี้นะครับ แท้กลางนี่ก็ ตึงแน่อยู่นะครับ ก็สิเข่งอีกนะครับ
ทิ้งแน่นึงค่ะ
โอ้ข้างนี้ตึงแห้งอยู่
ทิ้งเยอะเกี่ยวฮะสองเกี่ยว พ่อละพี่คัน
ใส่
พอละ ประมาณนี้ละ
ตัวนี้ยังหยานกูฟังกันอยู่เลยเดี๋ยวนี้
มันบ่ใช่ลงมาจาก
บ่
ลองลงมาก่อน
เออแต่ว่าอันนี้ก็เกือบซ้ำกันนะล่ะ
อยู่ไหนวะพวกแม่ ลงวะ นี่พวกแม่ จังไรวะ
เดี๋ยวไปเบิ่งฟังกัน
ไปเลย
ได้บ่
แม่แม่ ปีไปถอดอันไหม
เอาห้องใส่กับเหล็ก
เออถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ไปอย่างไรวะ
ครับตอนนี้เราก็เข่งแล้วนะครับข้างหนึ่ง งานบ่
งาน
งานนะ
โอเคกันเลยวะ เอานะครับ ก็เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนเขาเปลี่ยนยังไงฮะ
เปลี่ยนลูกปืน
เขาเปลี่ยนลูกปืนนะครับ ครั้งนี้ก็เข่งเรียบร้อยแล้วแท็ก ก็เข่งอยู่ครับ ครั้งนี้ก็เข่งเรียบร้อยนะครับ อยู่หลังอยู่กองเครื่องมือพี่เอาไว้แล้ว ก็เข่งเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้ละ เข่งแห้งเข่งแห้งก็พอดีเพิ่นว่า ประมาณนี้นะครับ เขาก็สิไปเกี่ยวนะครับไปเกี่ยวอีกเมื่อวานนี้ลงเกี่ยวให้เพิ่นบ่แล้วนะครับ เขาก็สิไปเกี่ยวอีกนะครับรถก็มา คือรถซื้อหลายแท้ นะครับกำลังสิไปนะครับ ก็สิประมาณนี้ครับ เกี้ยง นี่ครับม้าครับ อันนี้ม้าหางกุดนะครับโคตรเท่นะครับ <laughs> เกี้ยง นี่ครับมันสอมรถซอยนะครับ ดูนี่ครับ แล้วก็สิถอยเทนเหลือมาขึ้นนะครับ
ถอยถอย เวียดเวียด มามา มามา มา เออ เดินหน้าวันนี้เดินหน้า นี่ครับเมาก็สิ ถอยรถนะครับ
มาถอยมา ไม่ยังแบบนี้ไม่ยังแบบ
ครับซาเล้งลงคลองนะครับ
ถ่ายคลิปอยู่นี่ถ่ายคลิปอยู่นี่
<laughs> ถอยครับถอย ถอยถอยหักอีกหักอีก หักอีกหักอีก หักอีก มามาเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนล้อ มาอีก พอก่อนพอก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้อยหนึ่ง เหยียบลงน้ำที่
หยุดหยุดหยุด
เรียบร้อยนะครับ วันนี้เราก็จะเอา รถเกี่ยวขึ้นเทนเดอร์นะครับ เบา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 
ค่อยค่อยค่อยจอด
ครับเอากระเสียวรถเกี่ยวนะครับขึ้นเทรลเลอร์นะครับ ครับไออาร์ม channel กำลังมานะครับ มื้อนี้ก็สิไปเกี่ยวท่งเก่านะครับเพราะว่ามื้อ วานนี้ฝนมันตกนะครับ ก็สิถ่ายตอนเกี่ยวให้เบิ่งอยู่นะครับ มื้อนี้เฮาก็มาซ่อมก่อนนะครับนะครับโอ้แต่ยังคักนะครับแต่นี่ก็ซื้อมา300นะครับก็ดังแฮงอยู่ ก็ถือว่าดังม่วนอยู่นะครับ ว่า อย่ามันขาด
เอานะครับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้นะครับ ครับจันเปีย
กำลังสิไปเกี่ยวนะครับ
ครับกำลังสิไปเกี่ยวนะครับ อย่าเป็นหยังเด้อเฮาหมื้อนี้ คำพูนคำพูน
สร้างให้ต่อ
<laughs> ประมาณนี้ครับ ครับคลิปนี้ก็จบซ้ำนี้ครับ พบกันคลิปต่อไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ